แจ๊สวันนี้ เอาขนมสาลี่มาฝากครับ ของน้องจันเจ้าครับ
นี่ค่ะแจ็คมาถึงปุ๊บก็ขยี้เรื่องสาลี่ปั๊บ
ที่มึงถือสาลี่ไปแจ้งแบบไอ้นั่นเลยแต่พอเปิดตัวปั๊บเปิดตัวปั๊บ สวัสดีครับ พี่แจ๊สจันเจ้าอะไรเงี้ย
จันเจ้า
เออพี่แจ๊สจันเจ้าเป็นไงครับอะไรเงี้ย
ข้าวขอแกงหรือยัง
เออ
นี่เลยค่ะคนนี้เลยจอมวางแผนของเราขั้นแรกก็คือทำให้เหยื่อตายใจก่อน
พอแจ๊สจะอำเองปั๊บอย่านะอย่านะเดี๋ยวเรื่องสุพรรณเดี๋ยวนะอย่านะอะไรเงี้ย
จันเจ้านะ
แล้วแตกตีตายเองเลยแล้วแตกตีตายเองเลย น้องเราเฮ้ยน้องเรา ใจกินข้าวหนู
ไม่กินอ่ะ พวกมึงเล่นจนกูคิดจริงแล้วนะเนี่ย เรื่องจริง
ปิดเลยกู
ไม่มาแล้ว
ไปแล้ว
ขนมหวานดีนะพี่รัก
แหมสมบทบาทกันทุกคนเลยนะคะ แสบกันจริงๆค่ะแต่ละคน
กลัวออกไปเลย
ตามพี่ตลอดเลยนะตั้งแต่พี่ร้องกับพี่ดาจิมอ่ะอยากฟังเพลงพี่มากเลยอ่ะแนวแรปอ่ะ
เออชื่อเพลงอะไร
แรปสาลี่อ่ะ เขาให้ผมเล่นครับเขาให้ผมเล่นครับ
วันนี้ทั้งวันแล้วนะ
มันชื่อแจ๊ส
เออได้กิน
เออ
เฮ้ยแจ๊สแกจะเจ๋งจริงหรือเปล่า
เจ๋งจริง
เป็นแรปเปอร์แกน่ะเคย
ไม่ธรรมดา
ดูนี่สิอะไร ดูนี่สาลี่สาลี่ของจริงน้องจันเจ้าคือใครเล่ามาสิว่าเขาเป็นใครสาขานิมิตใหม่เร็วๆนี้คือใคร
อ่ะแล้วก็อะไรอีก
ต่อเลยต่อเลยพี่แจงต่อเลย พี่แจงพี่แจงต่อเลย
เอาดิเอา แรปอีกดิ
อะไรก็ได้หนัก
พี่แจง ชอบกิน ไก่ทอดไหมครับ
เล่นไปเล่นไป เอา
พี่แจงครับสนใจไหมครับนี่คือขนมสาลี่ของน้องจันเจ้าครับ
ไปตอกย้ำอีกเวรเป็นเรื่องอื่นเอาเรื่องนี้แล้วว่าไปมึงเป็น
วันนี้ทั้งวันเลยนะ วันนี้กูสาไม่พูดกับใครเลยนะไม่สังเกตเหรอทุกทีกูมากูต้องคุยทุกคนแล้วเนี่ย เล่นอะไรกันไม่รู้เรื่องเลย
กูบอกพี่เป่าแล้วอย่าเล่นเมียกูก็บอกว่าเมียกูไม่ชอบ ก็เมื่อกี้เพิ่งบอกอยู่เมื่อกี้พี่บอลก็ไปบอกให้มันเล่น
พี่พี่บอกว่าตั้งแต่แรกแล้วพี่แจ๊คบอกว่าจันเจ้าจันเจ้าผมก็ไม่รู้มุก
จันอ่ะ
คัดก่อนปะหรือไง
คัดดีกว่าคัดดีกว่า
เอางั้นเดี๋ยว
คัดก่อนดีกว่า
ที่ว่าอ้าวงั้นพวกเราไปเล่น
ไม่ต้องเลยไม่เล่นแล้ววันนี้ทั้งวัน
แม่เพื่อความสมจริงผู้กำกับต้องเข้ามาช่วยคลี่คลายสถานการณ์ทำงานกันทั้งทีมจริงๆค่ะคุณผู้ชม
พี่เป่าไอ้นี่ก็ไม่ต้องออกนะพี่นะไอ้อันสาลี่เนี่ย ไม่ใช่อันสาลี่ไม่ต้องไม่ไม่เอาออกนะ
ได้ได้ได้สุดแค่นั้นเออตัดตัดออกให้น้องไป
ไม่มันหลายรอบมันจะเสียภาพโพสครอบครัวด้วย
ให้บอกตั้งแต่เทปแรก
เอารถนั้นเอา ไม่เรียบร้อยครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่าโอเคโอเค
เรียบร้อย จบที่แรปก็ได้พี่ได้
ได้ค่ะจบตรงนั้น
ได้เรียบร้อยครับ
โอเคบ๊ายบายครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้ว
ใช่มันก็ปั้นมามันปั้นมา
ก็พอพี่ปั้นมานี่ไง กี่คนแล้วตั้งแต่แขกรับเชิญคนนี้แล้ววันนี้อีก
เป็นเรื่องแล้วล่ะค่ะแจ็คทำไงดีต่อล่ะคะทีนี้
ไปขอโทษไปขอโทษไปขอโทษพี่มาไปขอโทษพี่มาไป น้องมาเล่นไปไปแจ็คเลย ขอโทษพี่
ต้องมาไม่ต้องมา ไปเลยไม่ต้องมาขับ เล่นอะไรอ่ะกูไม่ขำอ่ะเพราะกูบอกแล้วไงว่ากูไม่ขำตั้งแต่เช้าแล้ว มึงเอาความรู้สึกมาล้อเล่นกันอย่างนี้เหรอ
พี่บอลน่ะผิด
เออพี่อะผิด
พี่บอลเนี่ยไป
มึงเอาเอาไอ้มึงมึงไอ้นั่นกับมึงเขา ไปครับ ไปขอโทษไอ้ข้าเป็นคนบอกพี่แจ้งไปบอกเขา
ไม่บอลมันก็ผิดผิดกันหมดแล้วแหละแจ๊คมันก็ไม่ได้ผิดอะไร ให้มันจบแค่ตรงนั้นไงก็ได้ไม่ต้องหรอก
โอ้ยหา ความรักความเมตตา
ไปขอโทษพี่แจ๊คเขาไป ไปไหมจบจบไปไป
เล่นเองเล่นกับแจ๊คจบ
อะไรก็ไม่ซีเรียส ไม่เข้าใจเฮ้ย
เอ้ยขอโทษพี่แจ๊ค ไป พาเครียดเดินไปเอ้ย
ไปไปไปเถอะ
หนักเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวมึงก็ไปขอโทษทีหลังได้
ไม่ เขาเล่นไม่ได้เหรอ
แล้วแตกปีตายเองเลยแล้วแตกปีตายเองเลย ให้แค่เล่นไก่แจ๊งจะไปเล่นไก่แจ๊งเมื่อกี้มึงไปเล่นไก่แจ๊งเออ
พี่อะชูคนท้ายผมแรปไม่สุดแรปไม่สุดผมไม่ได้แรปถูกป่ะพี่
ไม่ใช่แต่กูไม่ได้บอกให้มึงไปแรปไก่แจงเรื่องสาลี่
ก็พี่บอกเหลือใครเหลือใคร ขอโทษนะพี่
จบเลยกลับ
ตอนแรกผมจะไม่ได้แรปผมแรปแค่พี่แล้วก็
รู้รู้ไอ้เล่นอ่ะมันเล่นได้เล่นไปเหอะกูไม่ได้ว่าอะไรกูแค่ว่าแต่แต่กูก็ต้องไปเคลียร์เมียเนี่ยไม่เข้าใจเองมันไม่เกี่ยวกับใครเลย
ไหนสาลี่กูอะ
รายการ
โดนกูแล้ว
ใช่ป่ะ
อะไรนะ
อะไร
ผมว่าอยู่สารแหน่สารแหน่ พี่แกล้งใช่ไหมเขาไม่ได้มีเมียน้อยจริง
อ้าวแล้วมึงว่ามีไหมอ่ะ
ไม่มีพี่บอลยัดให้เล่นอย่างเดียวเลย
มึงเล่นกับใครกับกูมึงก็ไม่เว้นหรอ
พี่แจ๊สก็ตั้งแต่ผมเล่นหนังเขาไม่มีนอกใจใครแล้ว อันนั้นเอาเรื่องจริงอ่ะเด็กหอไอ้
ไปไปแกล้งมึงกูรู้แล้วกลับบ้านไป
สำหรับวันนี้บริษัทฮาไม่จำกัดมหาชนต้องขอขอบคุณน้องแจ็คมากๆเลยนะคะ ที่มาให้อำเอ้ย มาให้ฮากันถึงที่ ยังไงก็รักเหมือนเดิมนะจ๊ะจุ๊บจุ๊บ